ก็โอเคครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง arm tv นะครับผม วันนี้ที่จะมารีวิวก็คือจะมารีวิว map ชกมวยก่อนที่จะลงเล่นกับเพื่อนๆนะครับผม สร้างอยู่ตรงนี้นะอย่าเซิร์ฟเวอร์ผมจะไปสร้างอีกแบบหนึ่ง แล้วอีกแบบหนึ่งผมจะสร้างเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆที่ผมมีมีอยู่ สี่คนแต่เป็นแก๊งของผม ผมขอไม่บอกชื่อแก๊งแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนผมว่างๆผมจะมาทำ ไอ้นี่แล้วกันทำไอ้นี่ วันไหนผมว่างๆผมจะทำคลิป หนึ่งวันกับการไปโรงเรียนใครอยากให้ทำก็กดไลค์ขอแค่ร้อยไลค์พอแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกันเลย อันนี้ไปโรงเรียนผมก็จะมีแมปเหมือนเป็น Wi-Fi ของโรงเรียนเนาะ มันก็แรงพอใช้ได้อยู่ นี่นะครับผม ก็คือแมปที่ผมทำเอาไว้นะ แต่วันนี้จะมาทำพร้อมกับคนดูเลย ก็คือการ ถ้าถามว่าจะโดน monster ฆ่าตายไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจถ้า monster ธรรมดาน่าจะเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าผมวางไอ้นี่เข้าไป monster ธรรมดาน่าจะเข้ามาได้นะ หาไม่เจออีกเวละ ไอแผ่นไม้ทุกคน เราก็น่าจะรู้นะที่วางแล้วมันจะเปิดปิดประตูอัตโนมัติอะ ผมจะเล่นมาครับแข่งกันสร้างบ้านด้วย ใครอยากดูกดไลค์มา แข่งกันสร้างบ้านในโหมดไอ้นี่ Survival เลยครับผม นะ อยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ผมคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ เดี๋ยวผมหาก่อนคลิปนี้อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะครับแค่มารีวิว เดี๋ยวเราเล่นจริงก่อน เนี่ยที่ผมวางเนี่ยอาจจะมี monster เข้ามาก็ได้นะ อันนี้ผมเอา ปลามาวางไว้ในนี้ผมอาจจะโง่มากๆเลยนะครับทุกคนนะ ก็จะมาบอกกติกานะครับก็กติกาก็มีอยู่ว่า ห้ามทุกคน เสกอะไรสักอย่างมา ถ้าใช่ไหมจากนั้นเราก็ ทำเป็นโหมด Survival หรือว่าเราจะสร้างห้องแถวๆนี้ดีวะสร้างปิดไม่ให้ monster เข้ามา เอาไงผมจะได้สร้างต่อ ผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ครับ ถ้าทุกคนอยากให้สร้างต่อก็คอมเมนต์มาบอกว่าสร้างต่อ ถ้าทุกคนอยากให้แค่นี้พอก็ ก็ให้คอมเมนต์ว่าพอแล้ว อยากดูเลย ถ้าอยากดูเลยพรุ่งนี้ผมจะได้ลงเลย โอเคนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวคลิปวันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะรอดูผลโหวตนะครับ อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละอันเนี้ย ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะคะ หรืออยากให้สอนโหลด เอ่อ ผมเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก ครับ ผมเล่นเวอร์ชันเก่าเพราะมันทำให้ผมผมไม่ lag โอเคครับผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รัก เอฟ ซี นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย